อะไร อะไร บ่นอะไร ผ่านพี่เพลินอีกไอ้จิ๋ว ผ่านพี่เพลินอีกเดี๋ยวเหอะ ทำไมอยากมา ป้ากับป้าจันอยู่ในครัวไง แอบจ่อมดูเขาอะ ดูอะ บ่อปลา เออ แฝดสยอง ฮะ ใช่ไหม โดดมาสิ จิ๋วมาได้ก็มาโดดมา มาสิมาเทคตัวโดดมาได้ข่าวว่าโดดได้ อ้าว โธ่ ไม้ร้อนๆหนาวๆอ่ะ เอาขึ้นมาพี่พลขึ้นมา โอ้ เห็นไหมเดี๋ยวว่าเสนอหน้าหน่อย โอ้โห ดู หอมไม่ไหวน้ำเต็มหน้า อ่ะ โชว์แขวเหลืองทำไมล่ะอายเขาเนี่ยโชว์แขวเหลืองทำไมเนี่ยอายเขาอายเขารู้ป่ะรู้ไหมรู้ไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ย สาวบางอ่ะลูก นี่ สางขนทุกวันนะคะนี่อันนี้ขนที่หลุดออกมาจากที่ตัวเนี่ยก็ทำวิกผมได้เลย1วิก เห็นไหม ต้องแปรงสางขนทุกวันนะคะการเลี้ยงโกลเด้นนะทุกคนนะเพราะน้องผัดขนปกติทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ มาดามแพนด้าไอ้ท่านี่ สวัสดีค่ะมาดามพาเพลินเรียกผิด เก่ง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  ไม่ต้องลุกขึ้นมาแป้นแลนแม่ไปกินข้าวก่อนจิ๋วกินแล้วพี่เพลินกินแล้วขอไปกินข้าวก่อน โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยอะลูกสาวอะ โอ้ ตาแป๋วตาแป๋ว ตาแป๋ว พี่เพลินอะ พี่เพลินอะโอ้ยตาหวานแม่ตาหวานแม่ตาหวานคนสวย โอ้โห จิ๋วอะ แม่ตาตี พี่เพลินไปนั่งรอที่ที่ก่อนไปที่ตรงไหนที่รอกินขนมอยู่ไหนไปรอก่อน จิ๋วไปนั่งรอกับพี่เพลินด้วยเร็วๆไปนั่งรอจิ๋วไปนั่งรอกับพี่เพลินน่ะงั้นแม่ให้พี่เพลินละมาพี่เพลินนั่งรอค่ะ นั่งรอดีๆ นั่งรอพี่เพลินสวัสดีค่ะพี่เพลินสวัสดีค่ะ โอเค จิ๋ว มา ไปนั่งรอกับพี่เพลิน นั่งรอกับพี่เพลินตรงนี้เหรอมานี่ลุกมาลุกมาหาแม่เร็วๆลุกมานั่งข้างๆพี่เพลินลุกลงไปนั่งข้างๆพี่เพลินนั่งนั่งทั้งคู่นั่งลงนั่งนั่งพี่เพลินนั่งแล้วจิ๋วนั่งลง จิ๋วสวัสดี จิ๋วสวัสดีอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ดีดีดีๆ พี่เพลินอีกทีหนึ่งค่ะลูกสวัสดีค่ะน่ารักน่ารัก เดี๋ยวอันนี้คือขนมค่าแม่ปิดร้าน เดี๋ยว อ้าว นี่ ให้กันกินกันคนละนิดคนละหน่อยค่ะไม่ต้องกลัวเรื่องอ้วนนะคะเพราะว่าเราควบคุมน้ำหนักน้องอยู่น้องก็ได้แค่นี้แหละไปนอนรอป๊าเดี๋ยวพอป๊ามาก็ขนมป๊าอีกแล้วพอ5 ทุ่มก็ขนมก่อนนอนอีกไปรอป๊าเลยเก่งมากให้มันไปนอนให้มันไปนอนรอป๊า ดูมานะ ให้มันได้อย่างนี้ ฮะพี่เพลินหงายท้องตึงเลยเหรอเอาจัดการจัดการ หน้ายู่แล้วเห็นไหม หน้ายู่แล้วเห็นไหม เฮ้ยจริงๆเลย ดูดูดู โอ้ย อ่ะเล่นกันไปแม่เข้าห้องน้ำก่อน
เห็นพาเพลินดูเลยเห็นพาเพลินดูเลย ไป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 
ถอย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 ชนตู้แล้วไม่ยอมด้วยอ่ะ ไม่ยอมนะดูหน้าดิดูหน้าคนไม่ยอมดิ
น่าฟินน่าฟินเยอะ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  เยอะเยอะเอานี่ด้วยเอานี่ด้วย
เออ พี่เพิร์นก็ไม่ยอมปล่อยเลยนะ เดี๋ยวปาหน้าทิ่มลูก
มาเร็วมา มามามาขาแล้วชิบะขาแล้วชิบะขาแล้วชิบะขาแล้ว
ดูจิ๋วขี้ฉา
ชิบะขาแล้ว
จิ๋วขี้ฉา
จะเล่นกับป้าจะเล่นกับป้า
เออพี่เฟิร์นเขาจะเล่นกับป๊าอ่ะจิ๋วมาจิ๋วมาแม่ดึงให้
เออ เออ เออ
มาแม่ดึงให้ ลูกอิจฉาลูกอิจฉา อ่ะไปป๊าเล่นกับลูก
เออ
เหนื่อยกันหมดเลย
เนี่ยเลย